วันนี้เราจะมาทำ Pick a card สั้นๆ ในหัวข้อที่ว่า คุณสวยหล่อในสายตาของเขาไหม คุณ สวยหล่อในสายตาของคนคนนั้นไหม ทีมที่หนึ่ง อุทัยเทวี ทีมที่สอง แม่หมอไพ่ป๊อก ทีมที่สาม ช่าง ทาสี อุทัยเทวี หมอดูไพ่ป๊อก ช่างทาสี ให้เลือกมาหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ คุณสวยหล่อในสายตาของเขาไหม เรามาเริ่มทีมที่หนึ่งนะคะ คุณสวยหล่อในสายตาของเขาไหม อันนี้จะเป็นคลิป Pick a card สั้นๆนะคะ คุณ สวยหล่อในสายตาของเขาไหม คะแนนความสวย ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คะแนนความสวยความหล่อนี่เอาไปหนึ่งร้อยเลย สวยมาก หล่อมาก เซ็กซี่ ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะ ก็เป็นคนที่ เนี่ย ข้าราชการทหารตำรวจ รูปร่างปราดเปรียว ความหล่อความสวยเนี่ยเอาไป เต็มสิบคะแนนเลย ในสายตาของเขาเนี่ย คุณเป็นคนที่สวยมาก หล่อมาก คุณเป็นคนที่ดูลึกลับนะ เขาชอบแอบดูคุณนะ เวลาเขาแอบดูคุณเขาก็จะยิ้มมีความสุขอ่ะ เขาชอบแอบดูคุณ เขาหึงหวงคุณมาก เขาต้องการที่จะให้คุณเนี่ย เป็นของเขาแค่คนเดียว เขาหึงหวง และก็คิดมากเรื่องคุณ เขาหวาดระแวง คะแนนความสวยเนี่ยได้ไปเต็ม เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถ้า ถ้าคะแนนสิบก็เต็มสิบ ถ้าคะแนนเต็มอยู่ที่สิบคุณได้สิบคะแนนอะ คะแนนความสวยเนี่ยเอาไปเต็มสิบ เขาเป็นคนที่พูดน้อยนะ คุณหล่อมากเนี่ยได้ไพ่นักรบเนี่ยทหารตำรวจ แล้วคุณก็ดูสง่างาม คุณนะความสวยเอาไปเต็มเลย เพราะว่าเนี่ยคุณดูลึกลับ คุณดูแบบออร่าของคุณอะพอเห็นครั้งแรกเนี่ยคือสวยอะคือคุณเป็นคนที่ดูลึกลับในสายตาเขานะ เป็นคนที่ดูลึกลับ ถ้าถามถึงเรื่องความสวยเนี่ยพอเห็นครั้งแรกเขาก็รู้แล้วว่าคนนี้สวย ตอนเขาเห็นคุณครั้งแรกอะ เขาก็รู้แล้วคนนี้สวย ตอนเขาเห็นคุณครั้งแรกเขารู้แล้วเนี่ยคุณอะสง่างามมาก เป็นนักรบ เป็นทหาร เป็นตำรวจ คะแนนความสวยเนี่ยเอาไปเต็มร้อยเลย คุณเป็นคนที่เลิศมาก เพอร์เฟกต์ สวย น่ารัก แต่เขาเป็นคนเงียบๆอ่ะ เขาจะไม่ชมคุณหรอก เขาหึงหวงคุณมากนะ แล้วเขาก็เป็นกังวลมาก เขาเครียดเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับ คุณทำให้เขาเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย คุณทำให้เขาเป็นทุกข์ เขาหึงหวงคุณมาก เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชมคุณนะ แต่คะแนนความสวยเนี่ยเขาให้คุณอะเต็มสิบเลย คือถ้าเป็นเรื่องความสวยความหล่อคุณเอาไปเลยเต็มสิบ เรามาดูทีมที่สองนะคะ ทีมที่สอง ในสายตาของเขาอ่ะ เขามองคุณสวยมองคุณหล่อไหม คุณดูสง่างาม คุณดูแก่ คุณดูสง่างาม คุณดู ดูน่านับถืออ่ะ คุณดูแบบ เขามองว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่แต่งตัวดี เนี่ย เขามองว่าคุณอ่ะ เป็นคนแต่งตัวดี คุณดูสง่างามเนี่ย เป็นแบบเทวทูตนะ มีปีกเนี่ย คุณดูสง่างาม แต่คุณก็ดูสูงอายุ เป็นผู้ชายหมดเลยเนี่ย คุณเป็นผู้ชายที่แต่งตัวดี คุณดูแก่ คุณแต่งตัวดี คุณดูสง่างามเนี่ย มีออร่าวิ้ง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 คุณดู คุณดูสง่างาม เหมือนอาเซียร้านขายทอง คุณดูสง่างามเหมือนอาเซียร้านขายทอง มีรัศมีวิ่ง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  คุณดูแก่ คุณแต่งตัวดี เขาให้คะแนนคุณน่ะ เจ็ดเต็มสิบ เนี่ยคุณน่ะสายเปย์เลย เนี่ยมีของขวัญเนี่ย คุณหิ้วตะกร้า มีของขวัญมาให้เขา คุณเป็นคนหล่อนะ คุณเป็นผู้ชายที่ ขี้หึง คุณเป็นผู้หญิงที่ไม่สวย คุณเหมือนเทวดาที่มาปกป้องเขา เนี่ย เนี่ยเป็นผีบ้านผีเรือนได้ไหม อันเนี้ยเป็นเทวดา เป็นเทวดา อันเนี้ยปีศาจ เป็นเทวดาที่พยายามเอาปีศาจเนี่ยให้ออกไป เขามองว่าคุณเนี่ย เหมือนพ่อ เหมือนเทวดา สายเปย์ อันเนี้ยพระสังฆราช คุณเหมือนพระ คุณเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขามองว่าคุณอะแบบ ไม่สวยหรอก ไม่หล่อ แต่ว่าดู ดูสง่า เขามองว่าคุณอะไม่สวย ไม่หล่อ แต่คุณแต่งตัวดี คุณดูสง่า เขามองว่าคุณอะเป็นคนแต่งตัวดี คุณดูสง่า หน้าที่การงานของคุณน่ะทำให้คุณดูเท่ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่หน้าที่การงานดี คุณดูเท่ คุณดูสง่า คุณดูภูมิฐาน ถ้าถามถึงความสวยอ่ะ ไม่ ไม่สวยอ่ะ ถ้าถามถึงความสวยนะ เขาไม่เคยมองว่าคุณสวยเลย เขาไม่ได้มองว่าคน เขาไม่ได้มองว่าคุณน่ะสวย เขามองว่าคุณน่ะแก่ คุณไม่สวย นี่คือสิ่งที่เขามองนะคะ ทีมที่สาม ช่างทาสี ในสายตาของเขาเนี่ย คุณเป็นคนที่ สวย แต่ถ้าว่าเขาจะให้คะแนนเท่าไหร่อ่ะ เขาให้แค่หกเต็มสิบนะ คือ คุณ คุณ